สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากกับเพื่อนช่างก็คือ เราต้องติดตะแกรงกรงไก่ก่อนฉาบตรงจุดที่เราระบุอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆตามมาให้ดีนะครับ ข้อหนึ่งตะแกรงกรงไก่ที่ต้องติดอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นขนาดสี่เหลี่ยมช่องของเขาสี่หุนคือครึ่งนิ้ว นั่นหมายความว่าตะแกรงกรงไก่ที่เพื่อนต้องเลือกซื้อมา ต้องเป็นขนาดสี่เหลี่ยมสี่หุนเท่านั้นนะครับหกเหลี่ยมที่เคยติดมาผิดรวมทั้งหกหุนช่องว่างที่อยู่ตรงนี้ผิดนะครับ ต้องสี่เหลี่ยมสี่หุนเท่านั้น สิ่งที่ต้องติดก่อนฉาบตรงไหนบ้าง ข้อหนึ่งในกรณีที่เพื่อนๆฝังท่องานระบบในผนัง Q-CON แบบนี้นะครับ เมื่อฝังท่อในผนัง Q-CON หมดแล้ว อย่าลืมอุดด้วยปูน ปูนทรายทั่วไปครับ ปูนทรายที่เราปรับระดับแถวแรก อุดใต้ท้องคานต้องนำมาอุดท่อร้อยสายไฟด้วยนะครับ เวลาฝังท่อเสร็จแล้ว ตะแกรงกรงไก่ที่ตัดมาติดต้องวัดจากแผลมาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆช่าง ข้างละสิบเซนข้างละสิบเซนแผลที่กรีดจะกว้างเท่าไหร่หรือท่อลงมาห้าท่อสิบท่อสุดแท้แต่ไม่เป็นไร แต่เมื่ออุดด้วยปูนทรายแล้ว ตะแกรงกรงไก่ที่มาต้องวัดจากแผลมาข้างละสิบเซนสิบเซน นำมาคลี่ออกแล้วตีตีด้วยอะไรครับ ไม่ต้องตะปูคอนกรีตนะครับ ส่วนใหญ่ทำผิด ตะปูไม้นิ้วครึ่งนิ้วสองนะครับ ต่อเข้าไปตรงส่วนที่เป็นมุมของตะแกรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับ มันจะไม่ดุ้งออกมา ง่ายๆ เพื่อนๆไม่ต้องตะปูคอนกรีตนะครับ ต่อเข้าไปให้แนบกับอิฐมวลเบาเท่านั้นพอ เวลาติดตัวที่หุ้มท่องานระบบถ้ามีบล็อกไฟแบบนี้นะครับ ผิดกันเยอะ เพราะพวกเรามักจะติดแค่คอบล็อกไฟไม่ถูกนะครับ ต้องเลยบล็อกไฟลงมาอีกสิบเซนกว้างสิบเซนลงมาสิบเซน ทุกช่องทุกอันอย่าลืมนะครับเพื่อนๆข้อหนึ่งข้อสองกรงไก่ที่ต้องติดลืมไม่ได้ก็คือ ตัวทะแยงมุมอย่างนี้ครับถ้าเพื่อนๆมีช่องเปิดประตูหน้าต่างหรือพื้นที่ช่องแอร์เล็กๆเป็นช่องเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บเพื่อนๆต้องใส่ตะแกรงกรงไก่ตรงมุมอย่างนี้ครับ ตัดมากว้างสิบห้าเซนยาวห้าสิบเซน ติดบริเวณจุดที่ทะแยงมุมแบบนี้ครับติดก่อนจับเสียมนะตีด้วยตะปูธรรมดาเย็บแบบนี้ครับติดทุกมุมทั้งภายในและ ภายนอกทั้งบนและล่างติดให้ครบแล้วครับแล้วก็จับเสียมอมไปแบบนี้นะครับทำแบบนี้ครับถูกต้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงกบอลูมิเนียมวงกบไม้วงกบเหล็กต้องติดตะแกรงกรงไก่แบบนี้นะและไม่ว่าช่างจะเทเป็น เสาเอ็นคอสลอคานเอ็นคอสลอในกรณีที่เป็นอิฐเจ็ดเซนครึ่งเพื่อนๆลืมสิ่งนี้ไม่ได้ครับคือตะแกรงกรงไก่ ทุกมุมชัวร์นะครับสุดท้ายเลยเรื่องตะแกรงกรงไก่ที่เพื่อนลืมไม่ได้ก็คือตรงรอยต่อ Q-CON เสมอเสาโครงสร้างคานโครงสร้างที่เวลาเราฉาบแล้วเสมอระนาดเดียวกันไงต้องตัดตะแกรงกรงไก่กว้าง สิบห้า เซนนะครับ คาดข้างละเจ็ดเซนครึ่ง เจ็ดเซนครึ่ง วางพาดลงไปแล้วตีตะปูเย็บในส่วนที่ติดกับ Q-CON ก็พอ ตรงส่วนที่เป็นเสาไม่จำเป็น เราพับดัดเข้าไปได้สี่เหลี่ยมสี่หุนมันจะแข็งนะครับ เสร็จแล้วฉาบเราก็ผ่านไปได้ ตะแกรงกรงไก่เหล่านี้นะครับ ถ้าเสมอกันต้องติด แต่ถ้าเสา ยื่นออกมา ฉาบแล้วเป็นมุมฉากไม่เสมอกัน ไม่ต้องติดตะข่ายให้ผมนะ ผมฝากนะครับ เอาแค่นี้พอ ทีนี้สิ่งที่ผมซีเรียสและเป็นห่วงเพื่อนช่างที่สุดก็คือ นี่คือการจับเสียมพวกเรารู้นะครับ เสียมมุมประตู เสียมเสา อิฐมวลเบามีจุดอ่อนอยู่นิดนึงที่ต้องฝากไว้เลยนะครับ เราฉาบหนาเกิน หนึ่งจุดห้า เซนต่อวันนะเพื่อนๆนะ ไม่เหมาะครับ อิฐมวลเบาออกแบบมาให้พวกเราฉาบบาง อิฐมอญต้องฉาบไม่ต่ำกว่าเซนครึ่ง แต่เราไม่ควรเกินเซนครึ่ง ถ้าจำเป็นต้องฉาบหนาเกินเซนครึ่งในแผงนั้นๆ จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนต้องเอาตะแกรงกรงไก่ขนาดแบบนี้นะครับ เราก็มาดูว่าตรงไหนที่เราจับเฟียมติดปุ่มหนา อันนี้เซนครึ่ง เซนหนึ่ง เซนหนึ่งไม่ติด แต่ถ้าสมมุติข้างบนมันล้ม หรือว่าช่วยโครงสร้างหนาสองเซน เพื่อนๆต้องเอาตะแกรงกรงไก่สี่เหลี่ยมสี่หุนเนี่ยรองพื้นหมดเลยนะครับ ตรงส่วนที่หนาเกินเซนครึ่ง และปัญหาแตกร้าวมันจะไม่เกิดให้เพื่อนเกิดความทุกข์ใจ ชัดเจนนะครับ การจับเสียมติดเป็นปุ่มแบบนี้ เสียมหน้าต่างแบบนี้ ถ้าเป็นอลูมิเนียม ยู พี วี ซี อิฐ Q-CON สิบ เซนจับเฟียมฉาบวงกบมายึดได้เลย ถ้าเป็นไม้ก็ใช้วิธีตอกเหล็กเส้นเข้าไปใน Q-CON นะครับ แล้วก็ตอกเหล็กเส้นข้างวงกบดูในคู่มือ Q-CON หน้า สิบสอง นะ แล้วเราก็เชื่อมกัน ถ้าเป็นวงกบไม้ ถ้าเป็นอลูมิเนียม ยู พี วี ซี จับเฟียมฉาบแค่นี้เองครับ จบแล้ว หลักใหญ่ใจความสำคัญอีกตัวหนึ่งคือเพื่อนนะครับ อิฐมวลเบาฉาบหนาเกินเซนครึ่งต่อวัน ไม่ได้ ยิ่งบางยิ่งดี ตั้งแต่ เจ็ด มิลถึง สิบห้า มิล อิฐมอญต้องฉาบหนา ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมความเข้าใจนะเพื่อนนะ ขอบคุณครับ